ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็รายการวันเสาร์เมามีมนะครับ ก็เป็นรายการที่น้องๆจากทางบ้านเนี่ยจะส่งมีมมาร่วมสนุกกัน มีน้องถามมาเยอะนะครับว่าส่งมีมได้ที่ไหน ได้หน้า Facebook นะครับ เดี๋ยวลิงก์ผมจะแปะไว้ข้างล่างเลยกัน ถ้าไม่ลืมนะ อาทิตย์นี้จะเป็นยังไง เราจะหนีจากตุงตุงได้หรือไม่ ปะน้องเทพฟิล์ม วี อาร์ Chat กราบสวัสดีท่านผู้ชม <laughs> อยู่กับผมซีซ่า อันนี้คุ้นๆนะ น่าจะเราเกรียนหรือเปล่า นานมากนะครับ แล้วก็เป็นตำนานด้วย
ฉันไม่พูด ฉันไม่พูด
ทุกวันนี้ผมว่าเป็นหนุ่มหมดละ น่าจะแบบอายุเกือบยี่สิบกันหมดแล้วมั้ง น้อง
何者だ。
ジョン・スミス。
ป้นครับขาดเลย เอียงวะ อ่า อะไรจะขาดตรงนี้ใช่ปะ
嗯。
ฉันละเกียดเซนการเดาของแกจริงๆ <laughs> แต่ที่ผมคิดนะก็คือปืน ไม่ใช่ปืนเว้ย มีด น้องเอาอะไรไหมพี่สาวอย่างเราก็ไม่ขัดค่ะ ครั้งแรกเลย
Standing at the station, just another Tuesday.
<laughs>
Droplets on the phone screen. Your umbrella in.
ขอแบบขาวๆใช่ปะ อันนี้ไปรบกวนตัดต่อได้เลยนะแบบนี้เนี่ย ขาวขนาดนี้ แมวเจอกระจกสนุกเลย อ่าฮะ
Hey, it's your reflection, you idiot!
อืม ผมว่าผมเคยดูแล้วนะ อันนี้กระจกล้มทับ โอเค ช่วงนี้ผมก็ติด ติดคลิปแมวเหมือนกันนะ แมวแบบแกล้งแมวเอ่ย แมวส่องกระจกเอ่ย แมวกัดกันเอ่ย นี่หรือผมต้องหาแมวมาเลี้ยงวะ น้องบิ๊กธนากร no caption อือ My homeboy first flight บินครั้งแรกนี่ครับ อือฮึมีระเบิด โปฮีกอตอ่ะอ๋อ บอกว่าเขามีระเบิดนะครับ ไม่ใช่บอกว่าขนส่งมี อันนี้ออกแนว racist หรือเปล่า น้องต้นกล้าส่งครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ ไม่ได้มานานมากครับ ผมเรียนจบมาเดือนหนึ่งครับ ยินดีด้วยนะครับ ส่วนตอนนี้น้องหลายๆคนก็กำลังเปิดเทอม หมาบีเกิลตอนมันเด็กๆนี่หน้าตามันคล้ายกันหมดเลยนะ เอาไม่เชื่อดูไอโบนี่ ได้น้องหมามาเลี้ยงเพิ่มอีกตัวหนึ่งเนี่ยหลังจากได้เจ้าโบมานะครับเจ้าโบพันธุ์บีเกิลน่ะยงยีก็ได้เจ้าแตงโมพันธุ์ไซบีเรียนมาอีกหนึ่งตัวนี่ครับ
That we have to settle down.
โชคดีนะครับน้องๆนักเรียน เมื่อน้องๆรู้ว่าโรงเรียนเปิดเทอมแล้ว ก็ตามนั้นนะครับแล้วก็คนคนก็จะมีเวลามาดูคลิปน้อยลงด้วย ส่งครั้งที่ โอเค โอเค ได้ แต่ช้าก่อน เพราะคลิปนี้สนับสนุนโดย OPHTUS ซึ่งตอนนี้ทาง OPHTUS เองก็ได้ไป go inter collab กับอนิเมะชื่อดังอย่าง Spy X Family โดยมีแว่นสไตล์น้องอาเนีย ใส่แล้วแก้มเป็นสีชมพู และสินค้าอื่นๆอีกมากมาย เช่น แผ่นปิดตาอุ่นๆ ปิดแล้วหลับสบาย รีบๆหน่อย เพราะว่าของหมดเร็วมาก ใช้โค้ด Zhevass ลด หนึ่งร้อย บาท ระวังเหลืองอ่าฮะ
Strangers to love.
โอเค น้องเข้าใจผิดกับคำว่าเหลืองอยู่ใช่ไหม เหลืองมันไม่ใช่ลิขสิทธิ์นะ อันนี้ลิกโลตอนปัจจุบันนี่ครับ มีคนบอกว่าคิดถึงลิกโล ทุกวันนี้แม่งเป็น ที่มาแทนลิกโลน่าจะเป็นมีมตุงตุงตุงครับ น้องตูนตูนครั้งที่สามครับ
Tang, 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 China whore! Anyone who tries to steal from the villagers at night will hear a tick,
อ่าฮะ
tick sound from the baton before seeing a two-legged wooden figure with big round eyes staring out from the darkness.
เห็นไหมผมบอกแล้ว ตุงตุงแม่งมาแทนลิกโลแล้วนะครับ คือมัน cliché แล้วก็โดน โดนบ่อยจนถ้าใครไม่รู้นะลิกโล เวลาสตรีมเมอร์ หรือว่าเวลาคนทำคลิปเจอบ่อยๆ มันจะเป็นยังไงเนี่ยประมาณนี้
Eventually, the momentum will end up with you.
You can't trust anyone in today's world. Turn the picture upside down and find out why.
Oh, I wonder what this could be. Oh, oh wow, I totally didn't see it in the <laughs> image.
อ่ะอ่ะอ่าเวอร์ชัน Zhevass <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคตอนนี้ได้ แต่เชื่อไหมลิกลิกพี่แกเพลงมากนะครับ มีเคอาร์อาร์อาร์นี่ก็โดนแล้ว ส่วนครั้งแรกครับ พี่ผักชีโรยหน้า กบไหม ใช่กบไหม
เขียดตะปาดคาบขาดตะเปียดเขียดตะปาดเป็นตาขี้เดียดส่วนขาดตะเปียดขี้เดียดเขียดตะปาด
เขียดตะปาดคาบขาตะเปียดเขียดตะปาดเป็นตาขี้เดียดส่วนขาตะเปียดขี้เดียดเขียดตะปาด
ปลาตะเพียนคาบเปียนตะพาปลาตะเพียนคือปลาส่วนเปียนตะพาก็คือปลาตะเพียน
โอ
ปลาตะเพียนคาบเปียตะพาปลาตะเพียนคือปลาส่วนเปียตะพาก็คือปลาตะเพียน
โอเค มีมีมนี้เป็นภาษาไทยแล้วเหรอ แถมเป็นมีมใหม่ที่ผมไม่รู้จักด้วยนะ แล้วก็มีคนมาทำ ทำคลิปทายแบบนี้แล้วเหรอ
จระเข้คาบเจระข้อจระเข้น่าจะเป็นพ่อส่วนเจระข้อน่าจะเป็นลูก
จระเข้คาบเจระข้อจระเข้น่าจะเป็นพ่อส่วนเจระข้อน่าจะเป็นลูก
ทำไมก่อนหน้านี้ผมไม่เห็นวะ ครั้งที่สองค่ะ พี่ชีวรัตน์อืม นั่นแหละ ผมบอกแล้ว มัน เราหนีมันไม่น่าจะพ้นนะแบบนี้ ดูก่อนว่ามันมีอะไรใหม่หรือเปล่า
Tung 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 sahur. Trallallero trallallà. Bombardiro crocodilo. Brr brr patapim. Liri li lari la. Trippi troppi, troppa trippa. Chimpanzini bananini.
รู้สึกว่ายังไงก็หนีไม่พ้นนะครับ ขอออกนะครับ พี่ซีตุง
เพราะครูไวใจดี เปิดเทอมใหม่ทุกคนจึงคิดถึงครูไว
อ่ามาอีกแล้ว คุยอ่าฮะ
ครูไว
ครูไว
<laughs> รอเรือหน่อยก็ดีนะ ครูไว แม่งหนักกว่าตะกี้ <laughs> แรกๆก็ดูดีอยู่นะ แต่หลังๆมาเนี่ย ชัดเจน ส่งครั้งที่สองค่ะ ดูให้จบนะพี่
Peace. Pizza. Pizza. Pussy. Pussy ass bitch.
<laughs> เดี๋ยว
Pizza. Oh, see, you understood that, a stupid motherfucker, you. Burger.
อือฮึ
Motherfucker. Hot dog.
อ่า
Hot dog. Hot dog. Hot dog.
มันมันออก เสียง
Hot dog, hot dog, hot diggity dog!
เออ อ่าฮะ
Hot dog, hot dog, hot diggity dog.
โคตรเก่าเลยอ่ะ ผมจำได้ลางๆ แต่อาจจะไม่เคยดูด้วยซ้ำมั้งเนี่ย เออ มันยิงออกมาได้ไงวะฮะหูฟังงานวัด ไปอยู่วัน <laughs> ไม่ค่อยอยากพูดประโยคนี้เลยอ่ะ มันยิงอะไรก่อน ยิงลำแสงออกจากตาเหรอ อ่า โอเค ต้องดูทีละเฟรมนะครับ ถึงจะรู้ว่ามันยิงออกจากตาเนี่ย ครั้งแรกครับ bro ยืมตังค์หน่อยดิ เดี๋ยวพรุ่งนี้คืน กูจำเป็นว่าไม่มีเงินในบัญชีเลย น่าจะเป็นเพลงเนี่ยทำให้ผมนึกถึงมีมตัวเองเลยเนี่ย ขอท่อนฮุกเลย มา ไม่มี <laughs> กาแล้วว่าต้องเพลงนี้ พี่อาจจะจำเพลงนี้ได้นะ ถ้าหากฟังดีๆ ฮ่าฮ่าไหน แค่นี้ผมก็จำได้แล้ว แล้วมันมีอะไรต่ออีกไหม ไม่มี อ่าอย่าไม่ได้เด้เอายัง <laughs> ผมจำได้ตั้งแต่ตอนแรกแล้ว น้องบอนนี่ น้องแมว ครั้งที่เท่าไหร่คิดก่อน อ๋อที่โกนหนวด เอาสตันกัน อ๋อ ผมว่าน่าจะบีบตูด เสียงน่าจะเข้ามาอยู่นะ เสียงอะไรวะ เขาบอกอย่าทัก ไอ้นี่ก็ทักจังเลย เพราะทักนี่แหละได้ยินอยู่ทุกวันเนี่ย โอเค ไม่ได้บีบนะเขย่าตูดมันเฉยๆอีกสักคลิปครับพี่ ผมจะออกคลิปให้ได้เลยจะว่าไปผมลืมสโลแกนนี้ไปซะแล้วฮะ เชื่อไหมตุงตุง
Bro!
ไม่ใช่วะ
กูใส่ชุดมาปิดตัวนั้นกูว่าเรียวว่าต้องมีอะไรแปลกๆเย็ดไม่มุง มีกูใส่มาคนเดียวอีกชิปให้หมดเลย bro กูจะทำยังไงดรที่นี่ bro.
ผมกำลังคิดว่าเขาใส่พรอมไม่ใช่สิ ให้มันอ่านภาษาไทยได้ยังไงอ่ะ คือต้องเขียนภาษาอังกฤษแล้วก็ให้มันอ่าน ออกให้มาเป็นภาษาไทยอย่างนี้เหรอ เออเว้ย มันก็ยากเหมือนกันนะ โอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้ว ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเกี่ยวขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก เท่าที่ดูนะ ถ้าได้ยินว่าไปอยู่วันพุธ เยอะหน่อยนี่แสดงว่าผมจะไม่ค่อยตัดนี่ครับ แต่ถ้าไม่ค่อยได้ยินนี่แสดงว่าผมตัดออกเกือบหมด <laughs> แล้วเจอกันใหม่พาร์ทหน้าบายสวัสดีครับเย้